ดีพี่ทำสวยอยู่ ผมทำไม่เป็น ผมเป็นสไตล์ไหน
สวัสดีค่ะ FC ที่รัก อันนี้เชฟยันมาแล้ว
พูดดังๆ พูดดังๆ
คุณลุงชาติชายมาแล้ว
พูดดัง
เจ้าปู่มาแล้ว คุณลุงสงวน โอ้โห อะไรตาสวด
ตาสวดมาแล้ว
ไม่ทำเงี้ย
ไม่มีทำเหมือนมันนะ
นี่ วันนี้มาที่ไหนเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้ลุงสงวน
ว่าไปฮอดไสแล้วยังอยู่นี่
นวด นวดอยู่นี่
อันนี้กำลังนวดเหรอ เอาทำไมนวดคนละขา โอ้
เจ้าก็ม่วนเนาะชีวิตเจ้าเนาะ
จ้า เครียดทำไมล่ะ
เนาะ ม่วน
เดี๋ยวจะมาอยู่เป็นเพื่อนเด้อ
พี่ลุงจะพักอยู่ไส แล้วเนี่ยย่างย่อๆ มาเลยบ่ อ๋อ
บ่ต้อง
ตื่นจักโมง ตี 4 จะมานวดเพิ่นนวดผีบ่
เชฟเจ้าคือทำหน้ายากแท้วะ
บ่ ผมงึดเพิ่นมันตื่นแต่ตี 4 แหม
นั่นล่ะ ถามดีๆ ก็ได้ บ่ต้องทำหน้ายากปานนั้นดอก
มันบอก <laughs> ไม่ได้จะทุก
เจอ FC ตัวจริงเลย
วันหนึ่งพี่ลุงได้ 10 คนอ่ะ
คิด
ได้ 10 คนอ่ะ
ไม่ วันละสามคนก็โอเคแล้ว
แต่ว่าได้วันละ 10 อ่ะ
อีหลีหวะ
เออ แต่คนวันละ
วันละ 10 คนบ่ ไม่ แค่วันละ 10 ก็โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนเนาะ
แม่น้อยมาเฮ็ดนำเพิ่นเลยแม่น้อย
บ่
ต้องไปสมัครใส่นี่ ไปย้ายสมัครใส่
นี่ ได้ยินบ่ ต้องได้เสียค่าเทอม
แม่นบ่
เสียค่าคุ้มครอง ไม่มาไม่ได้หรอ
ถ้าไม่เสียไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ถ้าเห็นเข้ามาก็ทำหน้าหลบหน่อย
มันอัดแล้วนะ บอกว่ามันต้องจ่าย
ตรวจเจอนี่ก็เสีย
ไม่ใช่
เสียรายเดือน
มันคนละแบบ
เนาะ แม่น้อยมาถ่ายผมสูบยาอยู่นี่
โอ้เตี๋ย
เออ ตัดออกแล้วเจ้า
โอ้ย
ไม่เป็น
ตัดบ่เป็นอีก โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ หามเลย บ่เอาหัวดอก